สวัสดีครับนี่มาพบกับ Token Table Top นะครับกับเกมที่ชื่อว่า Prosperity นะฮะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นเกมที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว เกมนี้เป็นเกมที่เรื่องการบริหารประเทศแบบ abstract นะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เราดูอุปกรณ์ก่อนนะอันแรกเป็น Blue Book นะครับเป็นกฎ อันที่สองคือกระดานบอร์ดเกมสำหรับ ผู้เล่นแต่ละคนนะฮะมีอยู่สี่ชิ้นนะฮะเล่นได้สูงสุดสี่คน มีอยู่สองหน้านะฮะหน้าหลังขึ้นกับความยากความง่ายที่อยากจะเล่นนะฮะถึงแม้ว่าเกมนี้จะเล่นได้สี่คนแต่ว่าที่แนะนำจริงๆอยู่ที่ สองถึงสาม คนนะฮะ ก็อันนี้ผมจัดเอาไว้ชุดหนึ่งละอันที่สองก็คือเป็นบอร์ดกลางนะฮะสำหรับที่ใช้ในการซื้อพวกเทคโนโลยีต่างๆนะฮะรวมถึง track คะแนนนะครับอยู่ข้างบนนะครับผมขี้เกียจถ่ายไปละเข้าไปดูกันเองแล้วกัน อันต่อมา คือ tile ต่างๆนะฮะสำหรับในการเล่นก็คือ tile เทคโนโลยีพวกนี้ฮะ เขาให้เรียงตามปีแต่ด้วยความขี้เกียจของผมนะฮะก็กองกองไว้เนี่ย จริงๆก็ไปแยกนะครับมันจะมีตัวเลขเป็นปีเป็นปีนะฮะอันนี้อ่า อันนี้หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยครับ ก็ อันนี้ สองศูนย์หนึ่งศูนย์อ่าประมาณนี้ครับ ต่อมาไอ้ถ้าเป็น tile บนโต๊ะที่เราจัดเริ่มต้นนะฮะก็จะเป็นด้านหลังเป็นรูปลูกโลกเฉยๆอ่าจุดสังเกตในการจัดเพื่อให้ง่ายนะฮะจะมีอยู่สองอย่างที่จุด mark สำคัญก็คือนี้ตัวเลขจะเป็นสีฟ้าก็คืออยู่ฟากสีฟ้านะฮะจะเป็นภาคภาคของพลังงานถ้าเป็นตัวนี้ เอ่อตัวนี้มองไม่ค่อยชัดอันนี้กัน อ่ะจะเป็นสีเขียวนะฮะ ก็คือเป็นภาคของเอ่อ สิ่งแวดล้อม เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่จุดสังเกตก็คือ เพื่อถ้าดูสีไม่ชัดนะฮะอันนี้สีฟ้าจะอยู่ด้านชี้ไปด้านซ้ายอยู่มุมล่างซ้ายด้านสีเขียวจะอยู่มุมล่างขวา อ่ะประมาณนี้เลยครับ เพื่อความสะดวก เราก็จัดไปตามลำดับนะฮะสำหรับชุดเริ่มต้นเสร็จแล้วก็จำนวนผู้เล่นนะฮะก็เอาพวก marker สี่เหลี่ยมนะครับวาง ที่อ่า track คะแนนแล้วก็ track เทคโนโลยีนะฮะแล้วก็ที่เหลืออีกสองอันก็คือแจกสำหรับกระดานผู้เล่นกระดานผู้เล่นเนี่ยเวลาจัด อ่าผมเอายกมาให้ดูนะครับ เริ่มต้นเราจะทำยังไงนี่ครับเอ่อ track อันต่อมานี่เราจะวางงี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นอะไรนะฮะจะมีสี อ่าสีเงินอยู่ข้างบนสีทองอยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็วางวงกลมนี้ไปก่อน แล้วก็อันที่สองไอ้ track ตัวนี้วางที่มันเป็น mark สีแดงอ่าแล้วก็แจกเงินคนละหนึ่งใบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยโทษทีครับ หนึ่งร้อยต่อมา อ่า component อื่นนี่ก็คือเงินแต่ที่บอกไปแล้วนะฮะมีอ่า track marker แล้วก็อันนี้กลมๆนี้คือเป็นคาร์บอนนะฮะเป็น disc คาร์บอน โอเคอันนี้ผมเอาแยกไว้ก่อนแล้วกัน วิธีการเล่นเล่นยังไงเกมนี้อ่าผลัดกันเล่นมาจากกองกลางนะฮะก็คือ อ่าแต่ละ turn ก็สามารถ ถ้าอ่าอันนี้ก่อนเวลาเริ่ม turn ทำยังไงเริ่ม turn เนี่ยครับหยิบ อันนี้ขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วเปิดเปิดปั๊บลองดูครับว่าอะไรที่มันเป็นสีขาวมันจะมี กรอบปกติจะเป็นสีดำนะฮะจะมีสีขาวอันนึงเพื่อให้ทำสิ่งพิเศษในรอบนั้น อย่างอันนี้ก็จะเป็นได้เงินนะฮะ อะไรเงี้ยครับมันจะมีรูปเป็นรูปพลังงานรูปอะไรเงี้ยครับ อันนี้ เอาไว้ในรายละเอียดแล้วกันไม่ไม่ต้องไม่ยังไม่พูดถึงตรงนี้ฮะ ก็เสร็จแล้ว พอได้เป็นรูปอันนี้เสร็จแล้วก็เราก็จะ อย่างเงี้ยได้เป็น เรื่องเงินนะฮะก็แจกเงิน ถ้าเป็นรูปพลังงานก็ อ่านแท็กพลังงานของแต่ละคนได้ รูปลูกโลกก็เช็คว่าลูกโลกมีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เป็นการนับแต้ม แต้มจบกันที่ลูกโลกนะฮะก็จะมีผลต่อคะแนนในแท็กนี้ โอเคเรามาดูที่ สิ่งต่อไปที่เราจะทำกันดีกว่าก็คือ การที่ทำ action นะฮะมันจะมีนี่มีมันเหมือนเป็น player aid เลย อยู่ที่ กระดานผู้เล่นแต่ละคนนะฮะ ก็คือมันบอกว่าทำได้สองอย่างอ่ะอันแรกคือหยิบเงินหนึ่งร้อยอันที่สอง อ่า เอาคาร์บอนเนี่ยครับออกหนึ่งเม็ด อันต่อมาก็คือ research ก็คือนะขยับ track research ขึ้นหนึ่งหนึ่งช่อง ยังไม่ถึงมันไม่ใช่หนึ่งเลเวลนะฮะได้แค่หนึ่งขั้น ถ้าเป็นเลเวลก็คือเป็นต้องข้ามขั้นไปฮะ อันต่อมาก็คือซื้อ ซื้อ tile ฮะซื้อ tile พวกนี้เดี๋ยวจะบอกให้ว่าซื้อยังไง <coughs> ส่วนข้างล่างเนี้ยเป็นตอน end game เดี๋ยวบอกให้ทีนะครับสำหรับตอนรอบรอบการจบเกม วิธีการซื้อ อันนะผมสมมติว่ามันอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อะอะไรก็ไม่รู้สมมติอยู่อย่างนี้ วิธีการซื้อ อ่าถ้าซื้อ tile ในชั้นเดียวกันสมมติอ่าผู้เล่นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยครับตอนนี้อ่า ให้อยู่อย่างนี้กัน สีน้ำเงินถ้าจะซื้อ tile พลังงาน ในชั้นเดียวกันนะฮะ กระดานนี้ก็จะบอกไว้ว่าให้จ่ายหนึ่งร้อยเป็นเป็นรูปสีเขียวฮะ จ่ายหนึ่งร้อยแต่ถ้าไปซื้อชั้นบนกว่าจะต้องจ่ายชั้นละ หนึ่งร้อยบวกเข้าไปหนึ่งร้อยเอาว่าถ้าไปซื้อชั้นห้านะครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ชั้นสี่จะซื้อชั้นห้าต้องจ่ายหนึ่งร้อยของชั้นเองแล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อย ซื้อชั้นหก อยากได้มากก็จ่ายขึ้นไปอีกครับบวกอีกหนึ่งร้อยต่อหนึ่งชั้นถ้าซื้อชั้นเดียวกันเสียหนึ่งร้อยใช่ไหมแต่ซื้อชั้นล่างไม่ว่าจะห่างมากี่ชั้นจ่ายในราคาห้าสิบนะฮะ ลงมาข้างล่างสุดก็ไม่ได้ลดอะไรพิเศษมากไปกว่านั้น โอเค <coughs> ต่อมาซื้อแล้วได้ยังไง ซื้อแล้วสมมติซื้อชั้นซื้อตัวนี้มา เอามาทับ ของที่เรามีครับหรือว่าในช่องว่างใหม่ก็ได้แล้วแต่ แต่ข้อจำกัดก็คือ ถ้าตรงนี้ครับเป็นรูปกากบาทเนี่ยต้องหาอย่างอื่นมาทับก่อนวิธีการการทับก็คือ จะมีสีต่างๆนะสีชมพูสี ออกเทาๆฟ้าๆสี ออกส้มสีเขียวนะฮะก็คือมันบังคับว่าจะต้องใช้สีอะไรในการวาง เราไม่สามารถเอาสีเขียวเนี่ยไปวางที่สีชมพูได้นะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ พอทำสอง action เสร็จแล้วก็ผลัดกันไปเรื่อยๆครับพอเปิดออกมาถ้าอย่างนี้เลยดีกว่าอ่ะ ถ้าบอกว่าให้ track พลังงาน ถ้าพลังงานของเราเพียงพอคือหมายถึงว่ามากกว่าศูนย์นะฮะจะได้เงินห้าสิบ แต่ถ้า น้อยกว่า น้อยกว่าศูนย์จะเสียตังค์หนึ่งร้อย ฝ้าคาร์บอน ก็ Ecology นะฮะก็คือมันก็จะบอกตามกระดานนี่เลย อ่ะ ก็อันนี้ครับนิดนึงมันมีอยู่ครึ่งครึ่ง อ่ะจะเสียตังค์หนึ่งร้อยหรือว่าบวกคาร์บอนเข้าไปหนึ่งก้อนคราวนี้คาร์บอนมีผลยังไงมีผลตอนนับคะแนนครับ ถ้า ยิ่งเห็นรูปลูกโลกเยอะยิ่งได้คะแนนเยอะ อ่ะเห็นไหมครับตอนแรกเริ่มต้นมันมีแค่มันมีหนึ่งถ้าถ้าเราสามารถถอดคาร์บอนออกไปได้อ่ะก็เป็นสองนะครับในข้างล่างอีก แต่ว่าถ้าถูกทับไปเรื่อยๆอ่ะสมมติว่าถูกอันนี้ถ้ามันถมไปแล้วนะอันนี้ผมสมมติข้ามไปเลย ถมอยู่อย่างนี้ก็แสดงว่า อ่าไม่ได้คะแนนใช่ไหมฮะแต่ถ้า ไปอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้เขาไม่ให้ไม่ให้ทำอะไรเลยนะฮะไม่ให้ทำอะไรเกี่ยวกับ เอ่อ ecology ต่อไป ประมาณนี้เกมนี้ก็ผัดกันเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ พอกอง stack นี้หมด อ่ะกอง stack ท้ายนี้หมด หยิบครั้งสุดท้ายได้อะไรเอามา resolve อันนี้อย่างสมมตินี้เป็นลูกโลกก็ resolve ลูกโลกเสร็จแล้วสเกตสิ่งที่ทำก็คือ จะ resolve ตามตามตารางนี้ครับข้างล่างนี้ ก็คือพลังงาน แล้วก็เป็น Ecology แล้วก็เป็นเงิน แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมอธิบายซ้ำอีกทีนะแล้วก็ อ่า เป็นดูตาม Ecology แล้วก็จะเอ่อจะได้ Ecology เนี่ยได้ Prosperity ได้ลูกโลกนะฮะตามจำนวนเงินสามร้อยแล้วเสร็จแล้ว up track อ่าเทคโนโลยีเสร็จแล้ว มาดูกันว่า track เทคโนโลยีใครได้ เยอะสุดอันดับหนึ่งได้ไปอีกสาม Prosperity อันดับสองได้หนึ่งนะฮะแล้วสุดท้ายก็มา เช็ค track ลูกโลกอ่าโอเคประมาณนี้แล้วมันคือยังไง สิ่งที่จะทำก็คือ อ่า เอา พลังงาน คิดพลังงานสองรอบนะฮะแล้วก็คิด ตามรูปอะตามรูปมันสองอ่า Ecology สองรอบได้เงินหนึ่งรอบ ดีเอ research เนี่ยครับขยับตาม อาอาคารที่เป็นรูป research มันเดี๋ยวอันนี้ผมให้ดูซ้ำอีกทีนะ แล้วก็สุดท้าย อย่างที่ผมบอกพอคิดคะแนนอ่า ของ track เทคโนโลยีเสร็จแล้วก็มาดูว่าจะได้พิเศษยังไงแล้วเสร็จแล้วก็คิดลูกโลกครั้งสุดท้าย มันที่แต่ละอาคารนะครับมันจะมีรูปอันนี้อยู่ รูปไฟฟ้า รูป Ecology แบบสีแดง อันนี้คือติดลบนะ รูปพลังงานมืดๆติดลบนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น Research ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราสามารถกำจัดตัวที่เป็นสีแดงได้ หมายความว่า อย่างนี้สมมติว่าผมเอาตัวนี้มาทับ ขยับอันนี้สีแดงหายไป สีแดงขึ้นไปใช่ไหมสีแดงขึ้นไปหนึ่งเสร็จแล้วตัวนี้สีเขียวด้วยบวกเข้าไปอีกหนึ่งนะฮะเป็นอย่างนี้เราก็พัฒนากระดานของเราเนี่ยไปเรื่อยๆจากเงินแล้วก็ทายที่เราหาได้นะฮะบนเนี้ยแล้วก็พยายาม manage ให้มันแต้มเยอะสุดอะตอนจบเกมแค่นั้นเองจริงๆไม่ได้มีอะไรลึกล้ำมากไปกว่านี้ แต่ว่าต้อง balance ตัวเองดีๆให้นั่นเองครับ บางช่วงอยากได้อะไรเยอะๆก็ต้องมีการเก็บเงินมีอะไรพวกนี้ครับ เราก็พัฒนากระดานเราให้ให้มันหาเงินได้เยอะขึ้น แต่ว่าก็ต้อง balance ระหว่างไฟฟ้ากับพวกของ Ecology นะพวกของสิ่งแวดล้อมอะฮะให้มันดีแค่นั้นเอง บางช่วงอาจจะตกไปบ้างก็ก็ต้อง manage ในรอบต่อๆไปแค่นั้นเองครับ ประมาณนี้เกมนี้ไม่ได้ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ใช้ความคิดพอสมควรครับ บางคนอาจจะไม่ชอบนะ มันบางทีมันรู้สึกว่า พวกที่ชอบไม่ชอบเล่นไอ้เกมแบบไอ้แท็บลอยนะก็คือมีกระดานเป็นของตัวเองอ่ะบางทีจะคนนั้นจะรู้สึกว่าแบบเขามางมอะไรกับตัวของตัวเองอะไรเงี้ยครับเหมือนนั่งบ่นกับตัวเองอ่ะอะไรเงี้ยคนพวกกลุ่มนี้จะจะไม่ค่อยชอบหมายถึงเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะไม่ชอบ แต่ตัวเขาเองเขาอาจจะชอบ ก็แนะนำว่าหามาทดลองเล่นก่อนตัดสินใจซื้อนะเกมนี้อาจจะเฉพาะไปหน่อยเหมือนกัน แต่ว่าสนุกดีครับ เป็น management เบื้องต้นนะครับ ก็มีประมาณนั้นแค่นี้ เกมนี้ยังพอหาได้ไหมพอจะได้ครับ แต่เริ่มยากนะ มันเอ่อเนื่องจากว่าความนิยมอ่ะเป็นวงจำกัดนะฮะ แล้วก็เอ่อมันออกมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ยังไม่มีเรื่อง reprint อะไรทั้งนั้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในรอบหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรก็มาคอยติดตามมาแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ